สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาดู Hilux Rogue นะครับ ตัวนี้คือ Hilux Rogue ที่ขายอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับที่ไทยจะเป็นคำว่า Revo GR Sport Rocco ถูกไหมครับอันนี้คือ Rogue นะครับ ROGUE Rogue นะครับตัวนี้ก็จะได้มีอะไรนะฮะก็คือเราแต่งจาก Revo เนี่ยนะครับ Revo ของเรานะครับเปลี่ยนเป็น Rogue เลยกระจังหน้าจะได้ Tacoma มาแล้วนะครับ เบ้าไฟที่อัปเกรดจากตัว GR Sport ให้เหมือน Rogue ที่ออสเตรเลียเลยนะครับจะมีความคล้ายๆกับ Rocco นิดนิดหน่อยนะฮะเซ็นเซอร์หน้าก็ยังคงอยู่นะครับ ซุ้มล้อ Rogue ก็ยังมีนะครับซุ้มล้อนี่เราเปลี่ยนจากซุ้มล้อของ Rocco เป็น Rogue เลยก็คือใหญ่มาก นะครับใหญ่มากจริงๆนะครับมาที่ล้อครับผม มาที่ล้อครับผมล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Oasis Off-Road ขอบ 18 นะครับซีรีส์ยาง 275/75 R18 ไอ้ใหม่ซีรีส์ยางจะเป็น 275/65 R18 ตัวนี้จะได้หน้ายางที่ใหญ่มากนะครับเหมาะกับการลุยนะครับนี่คือยาง all terrain ที่โหดมากนะครับลุยได้โหดมากจริงๆถามว่าคันนี้ทำไมดูสูงขึ้นนะครับเนื่องจากคันนี้เรายกสูงขึ้นมา 2 นิ้วจากตัว Revo D ที่สูงอยู่แล้วที่เป็น Prerunner ยกเพิ่มอีก 2 นิ้วนะครับก็จะสูงมากเช่นกันนะครับ มาที่ด้านข้างครับผมด้านข้างก็จะเป็น Hilux สีดำนะครับบ่งบอกความเป็น Hilux Rogue ครับสติกเกอร์ของ Rogue แบบนี้เลย จริงๆไม่ใช่ Rogue หรอกครับเราแต่งให้มันดูเข้ากันนะครับ โอเคมาที่ด้านท้ายครับผมด้านท้ายก็จะมี hammer นะครับ roll bar อันนี้มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ ล้อนะครับเหมือนข้างหน้าเลยนะครับ กันชนท้ายนะครับเป็นเหล็กของ Rhino นะครับตัวนี้จะมี ไฟ ถอยให้ด้วยนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดกะระยะตอนถอยนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ สติกเกอร์ Rogue แล้วก็ชุดแต่ง ที่เป็นสติกเกอร์ของ Toyota Hilux แล้วก็ Revo แล้วก็สติกเกอร์ Rogue มาให้ด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เราบวกไปในตัวรถไปเลย 50,000 บาท ลูกค้าซื้อรถราคา 841,000 บวก 50,000 เป็น 891,000 ราคาไม่ถึงล้านได้แบบนี้ คุ้มไหมครับ หรือขยับมาหน่อยตัว Mid นะครับเกียร์ออโต้นะครับ 934,000 บวก 50,000 เกิดเป็น 984,000 คุณก็ได้แบบนี้ ไม่ถึงล้านใช่ไหมครับ ซื้อไหมครับ ถ้าไม่อยากบวกไปในราคารถคุณก็แค่จ่ายแยก 50,000 บาทก็คือจบ นะครับคุณก็ได้ราคารถเท่าเดิมจากตัวโมเดลของเขานะครับได้แบบนี้เลย นะครับซื้อไม่ซื้อ โทรมาเลยครับผม 080-175-3011 add ไลน์เบอร์ด้านล่างได้เลย ชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ วันนี้ hard sale